สวัสดีเดี๋ยวพาไปชมอะไรจำๆสวยๆโรงแรมอะไรนะแกรน
ไป เอวิต้า
เอลต้า
แกน
แกนเอลต้า
เออไป
เออเออไปไปไปพาไปชม
เออไปไป
บรรยากาศสวยงามมากครับนี่เดี๋ยวพันไป
โอ้
มีสระ
ฝนอีกแล้วฝนอีกแล้ว
มีมีสระน้ำด้วย มาเห็นไหมสาวๆฝรั่งเพียบเลย โอ้ my god เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาโดดน้ำกันนะครับนี่เดี๋ยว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 ขอเวลานี่ไปเก็บข้าวของก่อนจะพาไปชมห้องสวยเปล่าไม่รู้นะครับ แพนมาแพนมา เรื่องราวก็ไม่รู้มีห้องฟิตเนสนะครับเพราะคนที่ชอบออกกำลังกายมีห้องฟิตนงฟิตเนสนะครับห้องออกกำลังกาย ชิลๆบรรยากาศดีครับช่วงนี้ฝนตกพรำพรำแพรมแพรมตกตลอด
ตกตล มากับท่านนี่ตกตลอดนะ
ใช่
เออ
อะไรนะ
มากับท่านนี่ตกตลอด
แดด แดดแปด
ฝนฝนฝนยี่
ฝนฝนยี่ นี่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 เป็นไงนั่งในน้ำไม่บานั่งในน้ำนี่สวยสวยนะเนี่ยดูโต๊ะดูโต๊ะนี่เขาเริ่มจัดโต๊ะแล้วครับนี่
โอ้มีบาร์มีบาร์มีบาร์ มีบาร์มีมีบาร์ โอ้โห ไฟ
แต่แต่ว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มตกก็เริ่มเก็บ
เรียบร้อยเสร็จ
อ่าเดี๋ยวเราพาดูแผนดูนี่สวยสวยสวย ไปผมมาอี
เอาเพื่อ
พี สองครับ สวัสดีครับยังเดี๋ยวผมพามาเดินที่ห้อง สวยป่ะไม่รู้นะ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ อาแกนแล้ว
ไอวิต้าไอวิต้า
เอวิต้าเอวิต้า
ไปไปยัง
ปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน
ไปไปไป
เข้ามาเดี๋ยวผมจะเข้าเข้ามาดูรีวิวเลยครับ เข้ามา มามา
โอ้เป็นไงบ้างครับ
แบบแรกเนี่ยมีที่นั่งก่อนเลย
อือหือ
ทำอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีมีที่นั่ง โอ้ยไอ้เป็ด จะบอกไง
ว่า
ห้องน้ำสวยบ้านกูเยอะเลย
โอ้โห
เนี่ยนอนแทบได้เลยมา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  เอ๊ะเข้าไปเข้าไป โอ้ มีอ่างกับอะอะไรนะอาคุชิ อะไรชิชิโอ้โหดูเยอะแยะไหมทะลุห้องน้ำห้องนอนเลย
ชิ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  อือหือ
ห้องน้ำห้องอาบน้ำ
อ๋อน้ำมีอ่าง
โอ้โหดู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 
อือหือ
แจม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 นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
เปิดได้เปิดได้ไหม อ๋อนี่สุขภัณฑ์
อ๋อห้องห้องขี้ห้องขี้
ที่ห้องที่
ห้องขี้แล้วนี่นี่อะไรอ๋อห้องอาบน้ำ
อ๋อแยกเป็นสัดเป็นส่วนอ๋อ
อ๋อ
มันดีอย่างงี้ มันดีอย่างงี้
นี่นะครับนี่นะครับเวลาอาบน้ำเนี่ย ไม่ต้องไปอายครับ
เปิดเลยใช่ไหม
เปิดเปิดแล้วอาบอาบเลยขอเลย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นอนาจารย์อนาจารย์อนาจารย์เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบน
ไม่ได้ไม่ได้
อืมไปไป
ไปต่อไปต่อไปต่อต่อ
ไปไปไป ไงต่อไงต่อ
โอ้โห ดูเตียงครับ
เนี่ย
ห้องนี้มีไปไหนบ้างครับ สองเตียง เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ครับยังไม่รู้เขาเลือกกันอยู่
อือ โอ
เตียง้นี่นอนได้ประมาณสี่ห้าคนเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว test test ความนิ่มก่อน ก็ยังแข็งอยู่นะแต่ได้ได้ได้นอนไม่ไม่ไม่ปวดหลังโอเคโอเค
ไม่ไม่ปวดหลังนะไม่ปวดหลังโอเคโอเคโอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ฮะ
ตัวทันเล็กไปนิดนึง ถ้าน่าจะใหญ่กว่านี้โรงแรมห้าดาวมันน่าจะใหญ่กว่านี้
เล็กนะอ๋อ ไม่เอาไม่เอาของที่บ้านมาเลยครับ
ยกไม่ไหว เอาเอาเอาดูข้างนอกเอาดูข้างนอก
<laughs> ไม่เอาของที่บ้านมาเลยพูดว่าเขาเล็ก
ไปไปไปดูวิวเดี๋ยวจะพาไปดูวิวข้างนอกสวยนะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่
โอ้โห
ไงเอ้ย ไงครับ
ผมแนะนำเลยครับ ตอนประมาณสักห้าโมงหกโมง มาดูวิววิวสวยมากหรือไม่ก็ตื่นตอนเช้าเลยเช้าเลย
เช้าดีกว่าเช้าดีกว่า
เช้าเลยดีกว่า
เดี๋ยวกินยันเช้าเลยกินยังหวาน
บรรยากาศบรรยากาศอย่างอืออย่างนี้นี่มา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 
อือหือกินยังหวานกินยังหวานกินยังหวาน
โอ้มีที่ลงที่นั่งนั่งกินกาแฟกาแฟดูบุหรี่ได้เต็มที่ดูบรรยากาศข้างนอกครับ
อือหือ
โอ้บรรยากาศดีนะอ่าบุกภูเขา
เนี่ย
ผมว่าบรรยากาศหน้าฝนตอนเช้านี่น่าจะมีหมอกฝนพ
อ่าพอฝนตกเดี๋ยวเดี๋ยวหมอกก็จะมาครับถ้าอย่างนั้นน่ะอืม
รำๆหน่อยนะ อ่า กาแฟนะอือหือชิมบรรยากาศแจ๋วๆเลยเนี่ยผมว่าโอเค
นะ อ่า จัดเบียร์เย็นๆสักหน่อยไหม
ได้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 
เย็นๆสักหน่อยไหม
เนาะ
เดี๋ยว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 ผมมีอี พีสาม
ครับครับ
นี่นะคะ ห้องห้องห้องปอยกับห้องพี่ซังเป็นห้อง
ฮะ
connecting เปิดประตูถึงกันได้
นี่ไงนี่ก็ถึงได้
นี่เราเราเราไปอยู่กับเขาสิ
ใช่
แต่แต่เราถึงไม่ได้
เออ ไม่ได้นี่ห้องใครก็ไม่รู้ แล้วห้องเธอสองคนอะถึงกัน
ใช่
ห้องเธอสองคน
เปิดประตูถึงกันได้เลย
นะเอ้ยผมล็อกดิ
อืมไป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 ดูไปดูห้องเขาบอกห้องห้องห้องเด็กห้องเด็กมีห้องเด็กอันนี้อีก
ไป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 
เขาบอกมีห้องเด็กห้องเตียงเดียวเขาปิดประตูให้เขาดิ
ฉันบอกแล้วว่ามันคือเตียง
โหยุงเยอะโอ้โหเราเนี่ย
โทษโทษโทษทีครับโทษที
โอ้โหเราเนี่ยเปิดอย่างเดียวไม่ปิดเลยยุงเยอะเดี๋ยวก็ให้นอนห้องนี้ทั้งเลยนี่
ไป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 เดี๋ยวผมพา
อ่ะไป
ตู้เสื้อผ้า
อือหื
ใหญ่นะเนี่ย
อ
มีโอ้ยมีที่เตาลงเตารีดด้วย
อือหือ
มีร่มเลยนะครับช่วงนี้หน้าฝนไปไปไปเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูอีกห้องหนึ่งมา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 
ดูแลสุขภาพด้วย
ไปไปไป
ยังไม่จบของคนนี้ยังไม่จบเรื่อง
มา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 
เอายังไม่จบเหรอ
มามา
มันยังมีถ่ายวิดีโอไม่จบ
เดี๋ยวผมขอ
โอเคได้เลยค่ะ
เบาๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่โรงแรมห้าดาวนะคะเราต้องเบาๆเสียงนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอเคค่ะต่อมานะคะในห้องนี้ดูสิสวยมาก
โอ้โหเป็นไงครับคุ้มไหมครับคุ้มไหมครับ
คุ้มค่ะ
ไอ้
โอ้โห
ว้านี่นี่นี่ ถ้ามากับเพื่อน มากับแฟนถ้ามากับแฟน ห้องเดียวห้ามเปิดมาเพื่อนสักประมาณสักกรุ๊ปหนึ่งหกเจ็ดคน จองห้องใกล้ๆกัน
ใช่
แจ๋วมากเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
ไหน
ตายแล้วตกใจเลยมามามานี่ทะลุทะลุได้
มันยังไงเนี่ยตกใจหมดเลยอะ
นี่เป็นไงเป็นไง
โอ้ย มาได้ไงเนี่ย
ห้องเดียวกันห้องเดียวกันเหมือนเหมือนเหมือนกันครับจากจากที่รีวิวไปเมื่อกี้
อุย โอ้
อ่า
เนี่ย แล้วมาดูระเบียงข้างนอก
โอ้โหดู
อุตส่าห์หนีมา
ตายแล้ว
ดูระเบียงเขาแล้วโอ้โหดูปล่อยปล่อย
มาได้ไงเนี่ย
อ่า
อะหนูไปปล่อยหนูไปปล่อยไปดู
ดูสิโอ้โห
อือหือ
บรรยากาศสวยมากเลย
สี่
ขี่ละเหรอ
สี่เดี๋ยวพามาดูอีกห้องหนึ่งว่าจะแจ่มไม่แจ่ม เชฟ ห้องน้ำดูห้องน้ำ โอ้ my god
โอ้โหห้องน้ำสวย
อยากรู้เลยข้างในไม่มีอะไรที่อะไรวะ
กูซี่กูซี่กูซี่อยู่ไหนเขาบอกกูซี่อยู่ไหน
ไหนวะ
กูซี่อยู่ไหน
ไม่รู้ ไหนวะ ไหนคุชชี่วะ
กูซี่กูซี่กูซี่
เออ
ไอของของพี่วิวเป็นไงวะ เหมือนป้า
ไหนไหนเขามีก็มีมีกุซี่มีกุซี่
โอ้โหเตียงนี่นั่งนอนได้มาสี่ห้าหกคนเลย
ไอ้อะไรเป็นนอนเทสเขานะไม่ได้นะ
โอ้โห โอ้แม่เจ้า ดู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  โอ้ตายแล้ว
ไหนไหนไหนลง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 
ตายแล้วโอ้ย
โอ้ย ฮะ
นี่เนี่ย
โอ้โห
ไม่อยากจะของพูดเลย
เปลี่ยนห้องไหมเปลี่ยนห้องไหมเปลี่ยนห้องไหมเปลี่ยนไหม
ลงได้ ลงได้ห้าหกคนอ่ะ
โอ้ยเอาจัดเลยไหมสุกี้หม้อรวม
เฮ
สุกี้ไหม้สุกี้ไหมสุกี้ไหม
ยเจ้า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 
สุกี้ไหมสุกี้ไหม
แล้วดูบรรยากาศดิโอ้มีที่นอนสองอันวิววิววิวดีของเราสองที่เลย
โอ้ไม่มี
โอ้ย
โอ้ระเบียงดูดิโอ้โหเป็นห้องหัวมุมนะ
อ้าว
อ
อืมื เจ้าเจ้าเจ้ามามามา
ม เออ
อันนี้ห้องเตียงเดี่ยวนะครับเมื่อกี้พาไปดูเตียงคู่อันนี้เตียงเดี่ยวเตียงเดี่ยวใหญ่มาก
อ่า อ่า นะแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละแรกๆก็เตียงเดียวแหละหลังๆก็เตียงคู่เหมือนเมื่อกี้นั่นแหละ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใช่ใช่
อ่ะ คบคบกันก็แรกๆก็อย่างเงี้ย
ดูเนี่ย
อ่ะ
ไฟแม่งก็ไม่เปิดด้วย
ใครเปิดไม่รู้
เอ้าเปิดไม่เป็นแล้ว
พี่พี่แล้วแล้วไอ้ห้องนี้มันแพงกว่าหรือว่ายังไงพี่
เฮ้ยเท่ากัน
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
มากันเท่ากัน
ราคาเท่าไหร่ครับ
อะ
ราคาเท่าไหร่ห้องนี้
จำไม่ได้แล้วครับ จำไม่ได้แล้ว
พันห้า
พันห้าพันห้า
พันห้าต่อคืน
อืม
สวยนะเนี่ย
ถูกอยู่นะพันห้า
โอ้ยไม่ไม่มารอบนี้ไม่เสียใจแย่เลย
ใช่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 
นะอืม
ถอดถอดถอดเลยดีกว่าถอดเสื้อเลยดีกว่า
เฮ้ยใจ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 อ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราคงต้อง
เฮ้ย ลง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 ไปเล่นน้ำ
ที่ห้องไม่มี
เดี๋ยวลงไปล่างเล่นน้ำก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นน้ำเจอกันสระน้ำนะแค่นี้นะ
เออสระสระน้ำเนี่ย
อ่ะบ๊ายบาย